ครับสวัสดีครับผมอมรศักดิ์ แววศักดิ์ หัวหน้ากลุ่มงานผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับศูนย์วิจัยข้าวพัทลุงนะครับ วันที่ สิบห้า กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับศูนย์วิจัยข้าวพัทลุง จัดงานมหกรรมข้าวสังข์หยดเมืองพัทลุงครับและถ่ายทอดเทคโนโลยีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โดยท่านอธิบดีกรมการข้าวนะครับให้เกียรติมาเป็นประธานในงานนะครับ ในงานเรามีกิจกรรมมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้าน การประกวด คุณภาพข้าวคุณภาพนะครับแล้วก็การตำข้าวซ้อมมือนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมการนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆนะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับมีนิทรรศการพันธุ์ข้าวพื้นเมืองนะครับมีพันธุ์ข้าวพื้นเมืองให้ ท่านผู้เข้าชมได้ดูนะครับหลายสายพันธุ์นะครับเป็นข้าวพื้นเมืองภาคใต้ที่หลายท่านอาจจะยังจำไม่ได้ไปแล้วนะฮะแล้วก็เป็นข้าวพื้นเมืองเก่าที่ตอนนี้เกษตรกรเองก็ไม่ปลูกนะครับในในงานก็จะมีนะครับให้ท่านได้ชมนะครับรวมถึงนิทรรศการ แปลงสาธิต ของข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกแบบใช้ คนดำนะครับหรือเป็นการปลูกแบบใช้เครื่องแล้วก็เป็นการปลูกแบบสมัยใหม่เช่นการหว่านน้ำตมนะครับ พบกันนะครับวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับที่แปลงปลูกเกษตรกรนะครับตำบลหานโพนะครับอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงนะครับอยู่ห่างจากศูนย์วิจัยข้าวพัทลุง นะครับประมาณสามร้อยเมตรครับ